สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammy Tarotduangdao นะคะ พาชาววันจันทร์มาเช็คดวงชะตาของคุณในเรื่องการงาน การเงินรวมถึงความรักนะคะ สถานะชีวิตของคุณโดยทั่วไปในช่วงเดือนกรกฎาคมกันค่ะว่าชาววันจันทร์จะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะคะ แนวโน้มไปทางที่ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ให้กับชาววันจันทร์กันก่อนเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นชาววันจันทร์นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาในการที่เตรียมพร้อมเนาะสำหรับการเริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ของคุณทั้งหมด ห้า ใบกันว่าเหตุการณ์ที่น่าจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เป็นเรื่องอะไรบ้างค่ะ แม่หมอเลือกมาทั้งหมด ห้า ใบนะคะ ก็จะมีไพ่ที่คุณได้นะคะ มี Seven of Cups Two of Swords Tower Knight of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Coins ว้าว มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีในตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ไพ่ชุดนี้เนาะ ไพ่พันตา Oracle นะคะ จะทำนายเพิ่มเติมในเรื่องของดวงชะตาชาววันจันทร์ว่าอย่างไรค่ะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ มี Eternal Love Memory Indulgence Strategy แล้วก็ Family โอ้โห เป็นพลังงานที่ค่อนข้างสอดคล้องกันมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชาววันจันทร์กันก่อนนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะ แม่หมอมองว่าคุณมีเรื่องที่ให้คิดวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการงานที่คุณรู้สึกว่าเออต้องรับภาระหลายอย่างนะคะ แล้วก็คิดไม่ตกสักทีว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไป คุณจะเป็นคนที่บางทีจมอยู่ในความคิดจินตนาการของคุณมากเกินไปนะคะ สิ่งที่มันเป็นผลเสียก็คือทำให้เกิดบางทีทำงานไม่ทันเนาะ เราแบบว่าดินพอกหางหมูอะ เหมือนแบบมัวแต่คิดแล้วไม่ได้ลงมือทำอะไรแบบนี้ค่ะ มัวแต่รอ มัวแต่รอคนนู้นคนนี้นะคะ หรือว่าแม้แต่ว่าเอ่อคนอื่นๆที่เข้ามาติดต่อกับเราเขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่ แล้วมันก็เลยกลายเป็นผลเสียกับงานได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อสิ่งที่สำคัญเลยคือแม่หมอมองว่าคุณเองยังเป็นคนที่มีไฟอยู่ ยังเป็นคนที่แบบพยายามที่จะกระตือรือร้นทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น หรือแม้แต่ว่าถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนอื่นๆ ที่มีใครสักคนหนึ่งยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับคุณแบบฉับพลันเลยอะค่ะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว พอคุณเจอปัญหาอะไรหนักหน่วงเข้ามาแล้ว คนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะคะ และทำให้ปัญหาต่างๆมันคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยเนาะ เก้าเหรียญก็ขึ้นมานะคะ ก็เลยมองว่าถ้าในเรื่องงานเนี่ย คุณจะต้องเจอปัญหาแน่นอนนะ ปัญหานั้นเกิดจากการที่มีการดีเลย์นะคะ มีอะไรที่มันช้า มันไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้ล่วงไปสักทีนะคะ หรือว่าเรามาเจอปัญหาที่มันฉับพลันไม่ทันตั้งตัวแบบไพ่ Tower ก็ได้เนาะ แล้วปรากฏว่ามีคนเข้ามาช่วยคุณ และทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะคะ แล้วก็สมมุติถ้าเป็นคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์เนาะ หรือว่าทำอาชีพเสริมนะคะ ต้องระมัดระวังอย่ารับงานซ้อนเนาะ บางทีว่ามันก็คือคุณก็จะช็อตมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณจะเกิดภาวะความเครียด หรือความที่แบบ manage งานไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำให้เกิดผลเสียเกิด สุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าในสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้ผลลัพธ์ของงานที่ดีอะ ได้ ได้การเงินที่มันค่อนข้างมั่นคงดีนะคะ แต่ว่ามันผ่านอะไรที่เป็นอุปสรรคหนักๆมาเลยทีเดียวเนาะ รวมถึงในช่วงแรกๆสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณพยายามที่จะ เอ่อ ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คุณพยายามที่จะคิดนอกกรอบ พยายามที่จะคิดหลายๆอย่าง แต่ว่าคุณไม่ได้ลงมือทำสักที หรือว่าแผนการอะไรที่คุณวางไว้เนี่ยมันกลายเป็นตีกัน หรือว่ามันขัดแย้งกันเองนะคะ มันก็เลยเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ตรงนี้ก็คือให้พยายามไตร่ตรองมากขึ้นนะคะ ส่วน เอ่อ ในเรื่องเอ่อ ถ้าเกิดเป็นการงานโดยทั่วไปเนี่ย แม่หมอมองว่านอกจากตัวคุณเองเนี่ย คือด้วยความที่เป็นไพ่ Eternal Love เนาะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ ถ้าแม่หมอตีความรวมกันมันอาจจะเป็นลักษณะว่าคุณคิดแบบคนแก่ คิดแบบว่า เออ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แต่ว่าโลกมันไป มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มัน มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะ คือถ้าคุณมัวแต่คอยรวบรวมข้อมูล คอยถามคนนู้นคนนี้นะคะ บางทีมันอาจจะกลายเป็นกลยุทธ์ที่มันไม่ได้ส่งผลดีโดยรวมก็ได้นะ คือมัน มันอาจจะใช้ได้ในบางกรณีที่คำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย แม่หมอมองว่าช้าเกินไปมันก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ คนเกิดวันจันทร์ก็ต้องพยายามที่จะ balance มากกว่านี้แล้วจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ชาววันจันทร์นะคะ ต้องดูแลเอาใจใส่คนแก่คนในครอบครัวด้วยก็ได้นะ อาจจะเป็นช่วงที่สุขภาพของเขาไม่ค่อยดีนะคะ ดูมีไพ่ Tower ขึ้นมาเนาะ เออ หรือว่าเรากำลังรอผลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้านก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาในการดูแลเขา แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะเกิดไปในทางที่ดีขึ้นได้ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเขานะคะ ก็สามารถเบาใจในเรื่องนั้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ในเรื่องการเงิน อาจจะเป็นว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณใช้เงินค่อนข้างเยอะ หรือว่าคุณรอรายรับบางอย่างเข้ามาแล้วมันยังไม่เข้ามาสักที หรือว่าการเงินของคุณเนี่ยตึงๆนะคะ มีรายจ่ายที่คุณแบบไม่ ไม่ทันตั้งตัว มีรายจ่ายที่คุณแบบมองว่ามันทำให้คุณรู้สึกช็อตด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคุณก็จะพบว่า เออ จริงๆแล้วฉันมีรายรับที่มันค่อนข้างโอเคอยู่นะ เหมือนหรือว่ามีการเงินอะไรที่มันเข้ามาชดเชย มีแบบว่าดอกเบี้ยอะไรออกมานะคะ จากผลตอบแทนที่คุณลงทุนไป หรือว่ามีการเงินอะไรที่คุณได้รับแบบฟลุกๆด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องการเงินด้วยก็ได้ ก็ทำให้ชาววันจันทร์เนี่ยมีการเงินที่ค่อนข้างดีขึ้นในช่วงตอนปลายเดือนหรือกลางเดือนเป็นต้นไปแล้วนะคะ แล้วก็รายจ่ายที่คุณน่าจะต้องเตรียมไว้เนาะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะคะ รายจ่ายเกี่ยวข้องกับการสังสรรค์กับเพื่อน การทำสปา การหาความสุขให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นรายจ่ายที่คุณน่าจะต้องเจอในช่วงเดือนนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วชาววันจันทร์ก็ยังถือว่าค่อนข้างอู้ฟู่อยู่ในตอนท้ายเนาะ เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังหรือวางวางแผนกันในเรื่องของรายจ่ายให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักค่ะ แม่หมอมองว่าชาววันจันทร์จะเป็นคนที่คิดเยอะเนาะในช่วงเดือนกรกฎาคม คืออาจจะมองหาคนที่จะอยู่กันแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ว่าที่ในความเป็นจริงแล้วเราส่วนหนึ่งแล้วบางทีเราก็จะเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดนะคะ อาจจะมองหา เอ่อ เหมือนกับพยายามคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆ พยายามคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ หรือพยายามมองหาใคร หรือรอคอยใครสักคนให้กลับมาก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาคนนั้นเขาได้จากเราไปแล้ว ก็เลยเป็นช่วงเวลาของคนโสดที่เน้นในเรื่องของการมีความสัมพันธ์กับเพื่อน การมีความสัมพันธ์กับครอบครัว มีทริปท่องเที่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่า เอ่อ อาจจะยังไม่เด่นนะคะ ในเรื่องของการที่มีคนเข้ามาจีบหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเก้าเหรียญน่ะก็เป็นไพ่ของคนโสดซะมากกว่าคนที่มีคู่นะคะ แต่ว่าเขาก็โสดแบบมีความสุขไง โสดแบบมีเงินใช้ โสดแบบว่าแฮปปี้ดีกับตัวเองนะคะ ก็เลยเป็นลักษณะของการที่แบบ เอ่อ ชาววันจันทร์ยังไม่เด่นในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ถ้ามองคนที่มีคนคุยล่ะ คนที่มีคนคุยนะคะ ต้องระวังมากๆ คืออาจจะเจอประเภทคนที่คุยแล้ว โอ้ มามาหายหายนะคะ หรือว่าเงียบหายไปนานเลย จนเราไม่รู้ว่าเขาจะมาอีกไหม อยู่ดีๆก็กลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราดูไปดูมาแล้ว เออ อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ ดูคุยกันแล้วไม่ค่อย work มีอะไรที่มีความเห็นไม่ตรงกันด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะรู้สึกว่า เออ คนที่เราได้เจอในชีวิตประจำวันอย่างเพื่อน อย่างคนใกล้ตัวครอบครัวเนี่ย เขาเป็นคนที่ เอ่อ เรารู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกว่าการที่จะไปคุยแบบออนไลน์ ก็เลยมองว่าอาจจะมีแนวโน้มที่ตัดใครบางคนออกจากชีวิตคุณไป หรือว่าอาจจะมีแนวโน้มที่สุดท้ายแล้วเลิกคุยแล้วก็หันมาโฟกัสกับตัวเองดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นเนาะ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่ครองนะคะ เอ่อ จริงๆก็มองว่าถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสที่คุณจะคิดว่าคนนี้ คน คน คนนี้เป็นคนที่ใช่ คนคนนี้เป็นคนที่คุณคิดว่าอยากจะเก็บเกี่ยวความทรงจำดีๆ เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆร่วมกันไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยต้องระมัดระวัง คือบางทีจะเป็นลักษณะว่าตัวเราหรือตัวเขาก็ได้ไม่ยอมพูดกันนะคะ ยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งคือคิดเยอะคิดมากไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้ด้วยค่ะ แล้วมันทำให้เกิดการขัดแย้ง ความ ความแบบบางทีไม่พูดกัน แล้วแบบพอถึงเวลาแล้วระเบิดลงตู้มเลยจากความไม่เข้าใจกัน จากการไม่พูดกันอย่างเงี้ย ไปซะอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวัง แล้วก็การใช้อารมณ์ด้วย คือคนที่มีคู่แล้วต้องระวังการใช้อารมณ์มากๆ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบโอ๊ย นิดนึงก็หัวร้อนแล้ว นิดนึงก็เดือดแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระวังเนาะ แล้วก็ต่างคนเป็นลักษณะของต่างคนต่างอยู่ หรือว่าเป็นลักษณะของการที่เอ่อเน้นความสัมพันธ์ในครอบครัวภาพรวมมากกว่าการที่จะหวานแหววกันสองคนนะคะ ก็ช่วงนี้ก็แนะนำให้ชาววันจันทร์คนที่มีคู่ก็คือให้ลดลดในเรื่องของอารมณ์ลงมาเนาะ แล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจอีกฝ่ายมากด้วย มากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพเนาะ แม่หมอแนะนำให้ระวังในเรื่องของการคิดมากคิดเยอะนะคะ ความเครียดไมเกรนนะคะ รวมถึงสายตาหรือว่าออฟฟิศซินโดรมคอบ่าไหล่หรือว่าปวดหลังปวดเอวด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ทีนี้เราเดี๋ยวไปดูกันในเรื่องของคำแนะนำนะคะว่าชาววันจันทร์เนี่ยไพ่เขามีคำแนะนำอย่างไรบ้าง ในเรื่องด้านความรักนะคะ ทางด้านความรักค่ะ แม่หมอหยิบมาหนึ่งใบนะ แล้วก็ทางนี้มีสองใบนะคะ อืม โอเค ทีนี้ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะเป็น เอ่อ ชายหญิง หญิงชาย หรือว่าหญิงหญิง หรืออะไรก็ตามนะคะ ในเพศตอนนี้ที่มันมีความหลากหลายมากเนี่ย คนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เขามีลักษณะ distorted ก็คือเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยดีนักในเชิง เอ่อ บิดเบือนความจริงก็ได้นะคะ เขาอาจจะอยู่ในโลกจินตนาการมากเกินไป เขาอาจจะอยู่ในความคิดความกังวลของตัวเขาเองนะคะ คือไพ่อะมันขึ้นมาค่อนข้างสอดคล้องกันด้วย จากการที่มีเจ็ดถ้วยขึ้นมาค่ะ คืออาจจะเป็นคนที่จุกจิก คิดเยอะ คิดมากนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะสร้างเรื่องดราม่าเข้ามาในความสัมพันธ์ อ่า อาจจะเป็นคนคุยกับคุณ หรือแม้แต่ผู้ชายก็ตามนะคะ ที่มีลักษณะนิสัยหยุมหยิมแบบผู้หญิงอะ มันอาจจะมี เอ่อ เข้ามาปะปนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนแบบนี้ แต่ว่าคนที่เข้ามากับคุณเนี่ย คนที่เข้ามาหาคุณเป็นคนแบบนี้ต่างหาก เออ ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่ว่า เอ่อ คนคนนี้เขาก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันขุ่นมัว ความสัมพันธ์มัน มันนำไปสู่การขัดแย้ง นำไปสู่ความที่มันอึดอัดไม่ใช่ตัวตนของคุณ หรือว่านำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มันไม่ ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ทีนี้คุณก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า เอ่อ เราต้องการจะให้ความสัมพันธ์นี้มันต่อไปหรือเปล่า อย่ายิ่ง ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต เป็นคนที่เป็นคนที่ เอ่อ จะเรียกว่าเรา เราเรียกได้ว่าแฟน หรือเป็นแม่ของลูก หรือเป็นคุณพ่อของลูกก็ตาม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่เรารู้สึกว่าเรามั่นคงกับเขาแล้ว ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ก็คือยอมรับในความแตกต่างนะคะ diversity ก็คือความแตกต่างหลากหลาย แม่หมอเลยมองว่า เอ่อ คนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีจุดดีจุดเด่นต่างกัน จุดด้อยต่างกันไป เอ่อ จนสุดเสียของเขา เราพยายามยอมรับในส่วนตรงนี้ที่เขาพยายามเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันอึดอัด หรือว่า เอ่อ พยายามที่จะเอาแต่ใจมากเกินไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เรามีลิมิตในคำ ในการที่ทั้งเข้าใจความแตกต่าง เข้าใจตัวตนของเขา แล้วก็ protection นั่นก็คือการที่เรา เอ่อ protect เราปกป้องตัวเอง ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง หรือว่ามี boundaries มี มีแบบว่าสร้าง ขอบเขตขีดจำกัดว่าเออเราให้ได้เท่านี้สำหรับตัวตนที่เขาเป็นนะคะ ก็หรือแม้แต่ว่าถ้าคุณลองสอบถามตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่าเอ้ยตัวคนเนี้ยผู้หญิงลักษณะแบบเนี้ยลักษณะที่เป็นจุดเสียของผู้หญิงแบบเนี้ยมันเป็นตัวเราเองนี่แหละ เราจะเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะคะ เราจะทำอะไรได้บ้างให้เราดีขึ้น แล้วก็ไม่กลายเป็น distorted feminine แบบนี้ในไพ่นะคะ ก็ลองดูเผื่อว่าน่าจะนำไปใช้ปรับปรุงในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณได้ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่หมอ Ammy Tarotduangdao ด้านล่างด้วยนะ แล้วก็สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไปได้เหมือนเดิมค่ะที่ Facebook Ammy Tarotduangdao ทาโร่ดวงดาวเขียนเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วคราวหน้ามาพบกันสำหรับชาววันจันทร์ในเรื่องดวงชะตาของคุณในครั้งหน้าซึ่งจะมีอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ